ครับ เช็คอุปกรณ์นะครับ ท่อยาว เราจะเอามาทำเป็นฐานจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ ท่อยาว ท่อสั้น เราจะมาทำเป็นเสานะครับ จะมีทั้งหมด แปด ชิ้น ครับ ข้อต่อเบอร์ที่หนึ่ง เบอร์หนึ่งนะครับ ข้อต่อเบอร์หนึ่งจะมี แปด ชิ้น จะเป็นข้อต่อสามทางแบบฉาบครับ เบอร์สอง จะเป็นข้อต่อสี่ทาง จะมีทั้งหมดสองชิ้น แล้วก็เบอร์สาม จะเป็นข้อต่อสามทาง จะมีทั้งหมดสองชิ้นครับ ครับ เริ่มประกอบนะครับ นำเบอร์หนึ่งนะครับ มาทำเป็นฐานก่อนสี่ตัว วางไว้ก่อนนะครับ สี่ตัว จากนั้นนำท่อยาวจำนวนสี่ท่อ ท่อยาวสี่ท่อนะครับ ประกอบฐาน ครับ หลังจากนั้น มาทำเสากันนะครับ โดยใช้ท่อสั้นจำนวนสี่ท่อ ติดตั้งขึ้นไปเลยครับ จากนั้นนะครับ นำข้อต่อเบอร์สอง ทั้งสองตัวนะครับ ติดตั้งเลย ครับ จากนั้นนำข้อต่อเบอร์สามนะครับ เบอร์สาม ติดตั้งทีละเสา โอเค ครับ จากนั้นก็นำท่อยาวนะครับ จำนวนสามชิ้น เราจะเว้นตรงนี้ไว้เป็นทางเข้านะครับ ครับ จากนั้นนำท่อสั้นนะครับ เพื่อทำเสา ท่อสั้นจำนวนสี่ท่อครับ ตัดเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ อ่านำท่อนำข้อต่อเบอร์หนึ่งนะครับ ขึ้นมาไว้ที่ท่อเลยสี่ตัว เดี๋ยวกล้องซูมตรงนี้นะครับ วิธีติดนี่ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นี่ท่อยาวสี่ท่อสุดท้าย ครับผม เสร็จสิ้นการติดตั้งโครงสร้างนะครับผม หลังจากนั้นเราก็เอาตัวผ้ากระโจมเข้ามาคลุมได้ครับ โดยฝั่งนี้จะเป็น ฝั่งที่เดินเข้าไปได้ครับ